สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพี่เอ ศุภชัยลงอ่างจากุชชี่รีวิวเสื้อเบิร์ดแฟนแตงโมสุดต๊าชจากที่ทราบกันว่าเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมนิดาได้ออกแบบลายเสื้อเองจำหน่ายจำนวน 1,000 ตัวที่สามารถติดตามและสั่งซื้อผ่านทาง Instagram @stonerbkk และ stonerbkk Shop ซึ่งเป็นลายที่ตนและแตงโมชื่นชอบอย่างมากเพื่อนพี่น้องดาราหลายคนต่างอุดหนุนรีวิวไปจำนวนมากล่าสุดพี่เอ ศุภชัยก็ได้โพสต์คลิปสวยๆผ่าน Instagram @a_supachai1 สวมเสื้อดังกล่าวพร้อมรีวิวเสื้อแบบสุดปังนั่งในอ่างจากุชชี่ท่านั่งโพสคือต๊าชมากแม่บิดตัวระดับ10แถมหุ่นเป๊ะๆพร้อมแคปชั่นหัวใจสีแดงและแท็กหาเบิร์ดแตงโมงานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมความสวยของพี่เอและชื่นชมความใจดีอีกด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ